ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปยอดนักเตะสายยิงไกล part หนึ่งที่ผมเคยลงเอาไว้ ให้ย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์ครับ การยิงไกลเป็นหนึ่งกลยุทธ์ที่ผู้จัดการทีมและนักเตะเลือกใช้งาน หากไม่สามารถเจาะเกมรับของฝั่งตรงข้ามได้ วันนี้เรามาดูกันต่อครับว่ามีนักเตะคนไหนอีกที่เป็นจอมยิงไกลบ้าง David Beckham เบคแฮมคือนักเตะที่มีเครื่องหมายการค้าคือการเปิดบอลที่แม่นยำและยิงฟรีคิกสุดอันตราย แต่นอกจากนั้นเขายังมีอีกหนึ่งอาวุธลับ นั่นก็คือการยิงจากแถวสองอันเฉียบคม เบคแฮมเกิดในเมืองเลตันสโตนในกรุงลอนดอน โดยพ่อของเขาเป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมักจะเดินทางไปดูการแข่งขันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่เสมอ และนั่นคือเหตุผลให้เบคแฮมใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอมา เมื่อผู้เล่นชุดใหญ่ของสโมสรออกจากทีมไปเมื่อสิ้นฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ผู้จัดการทีมอย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจึงนำนักเตะจากเยาวชนขึ้นมาเล่น และ David Beckham ก็เป็นหนึ่งในนักเตะเหล่านั้น เบคแฮมสามารถทำประตูได้ในนัดแรกของฤดูกาลที่เอาชนะเวสต์แฮมไป สาม ประตูต่อหนึ่ง และได้ลงเล่นเป็นตัวจริงถาวรนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในฤดูกาลแรกของเบคแฮมนั้นเขาได้ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพ ชื่อเสียงของเบคแฮมเริ่มโด่งดังขึ้นในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เมื่อเขายิงประตูจากครึ่งสนามเข้าไปในนัดที่พบกับวิมเบิลดัน และนั่นเป็นการปูทางให้เขาติดทีมชาติอังกฤษเป็นนัดแรกในวันที่ หนึ่ง กันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกที่อังกฤษพบกับมอลโดวา และในฤดูกาลนั้นเขายังได้รับรางวัลนักฟุตบอลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ซึ่งโหวตโดยผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย เบคแฮมโชว์ผลงานได้ดีมากๆในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยการพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จสูงสุดในฤดูกาลนั้น เมื่อสามารถคว้าแชมป์รายการสำคัญได้ถึง สาม รายการ คือพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โดยเบคแฮมมีส่วนร่วมอย่างมากในการทำประตูในการแข่งขันนัดสำคัญ ผลจากการเล่นที่มีประสิทธิภาพในฤดูกาลนั้น ทำให้เบคแฮมก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะแถวหน้าของวงการฟุตบอล เบคแฮมได้รับตำแหน่งกัปตันทีมชาติอังกฤษและมีบทบาทอย่างมากในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันสอง โดยเฉพาะนัดที่เอาชนะทีมชาติเยอรมนีไปได้ ห้า ประตูต่อหนึ่ง และตีเสมอให้อังกฤษเสมอ สอง ประตูต่อสอง ในนัดเจอกับทีมชาติกรีซ ซึ่งทำให้อังกฤษเข้ารอบสุดท้ายในที่สุด เบคแฮมค้าแข้งอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกว่า สิบสาม ปี และลงสนามกับทีมทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสี่ นัด ทำได้ แปดสิบห้า ประตู จนกระทั่งปี สองพันสาม เบคแฮมก็ถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยตัวไปให้เรอัล มาดริดด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโร การย้ายทีมครั้งนี้ถูกวิจารณ์ว่าเรอัล มาดริดต้องการซื้อความเป็นดาราของ David Beckham เพื่อหวังรายได้จากการขายสินค้า มากกว่าต้องการตัวเบคแฮมจากฝีมือการเล่นฟุตบอลตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือเสื้อของ David Beckham นั้นขายหมดทันทีในวันแรกที่เขาย้ายมาอย่างเรอัล มาดริด แต่ทว่า David Beckham ก็ใช้ผลงานปิดปากพวกนักวิจารณ์ด้วยการลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่ง ร้อยห้าสิบห้า เกม และยิงได้ ยี่สิบ ประตูกับ ยี่สิบห้า แอสซิสต์ คว้าแชมป์ลาลีกาได้หนึ่งสมัยในตลอด สี่ ปีที่ลงเล่นให้กับเรอัล มาดริด และหลังจากที่หมดสัญญากับเรอัล มาดริด เบคแฮมก็ย้ายไปเล่นให้กับอีก สาม สโมสรอย่าง แอล เอ Galaxy และ เอ ซี มิลาน ในช่วงระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง และคว้าแชมป์เมเจอร์ลีกสหรัฐได้ สอง สมัย ก่อนที่ในปีสุดท้ายของ David Beckham จะย้ายไปเล่นให้กับ เป เอสเช คว้าแชมป์ลีกเอิงส่งท้ายการเล่นฟุตบอลอาชีพในปี สองพันสิบสาม ตลอดอาชีพการเป็นนักฟุตบอล David Beckham ลงเล่นทั้งในนามทีมชาติและสโมสรไปกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นัด ทำไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ประตูและ เก้าสิบสี่ แอสซิสต์ Kevin De Bruyne Kevin De Bruyne อีกหนึ่งยอดกองกลางคนนี้ ก็เป็นอีกคนที่มักจะมีทีเด็ดจากการยิงไกลให้เราเห็นได้อยู่บ่อยครั้ง เส้นทางสายลูกหนังของเจ้าหนูเดอบรอยน์เริ่มต้นขึ้นที่ประเทศบ้านเกิด โดยเขาได้เข้าไปฝึกฟุตบอลที่แรกกับทีมดรันเก้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งต่อมาเขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับ เค เอ เกนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขาอยู่ที่นั่นนานถึง หก ปี ก่อนที่ในปี สองพันห้า เขาก็ได้ย้ายไปเล่นในทีมระดับเยาวชนกับ เค อาร์ ซี เก้ง และที่นี่นี่เองที่เจ้าตัวพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างมาก ตั้งแต่การเล่นเยาวชน ขยับขึ้นมาเป็นตัวสำรอง จนสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมได้ ในฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ถือเป็นไฮไลท์ของ Kevin De Bruyne กับเกงเลยก็ว่าได้ เมื่อเจ้าตัวระเบิดฟอร์มการเล่นได้อย่างร้อนแรง พาทีมเดินหน้าเก็บชัยชนะเป็นว่าเล่น จนในท้ายที่สุดทีมก็สามารถคว้าแชมป์เบลเยียมโปรลีกได้สำเร็จจนฟอร์มการเล่นไปเข้าตาทีมงานของเชลซีทีมยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกทำให้เขาถูกทีมยักษ์ใหญ่อย่างเชลซีคว้าตัวมาร่วมทีมในปี สองพันสิบสอง โดยที่มีค่าตัวประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านปอนด์ แต่ทว่าเนื่องจากเวลานั้นเดอบรอยน์ยังเป็นแค่เพียงดาวรุ่ง และแผงกองกลางของเชลซียังอัดแน่นไปด้วยผู้เล่นชั้นนำ ทำให้เขาโดนปล่อยตัวไปให้แวร์เดอร์เบรเมนทีมในบุนเดสลีกายืมตัวไปใช้งานในฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ซึ่งการย้ายมาเล่นให้เบรเมนครั้งนี้ เขาก็โชว์ฟอร์มการเล่นได้แบบสุดยอดอย่างมาก กลายเป็นตัวหลักของทีมที่จะขาดไม่ได้เลย และสามารถยิงได้ถึง สิบ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบสี่ นัด และคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกาอีกด้วย หลังจากไปโชว์ฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมในบุนเดสลีกา เดอบรอยน์ก็กลับมาที่เชลซีอีกครั้ง และหวังที่จะกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงให้ได้ ทว่าทุกอย่างก็ไม่เป็นดังหวัง เมื่อเขายังเป็นตัวสำรองของทีม และไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามจากโชเซ่มูรินโญ่ที่เวลานั้นเป็นกุนซือของทีมสักเท่าไหร่ เนื่องจาก Kevin De Bruyne ไม่สามารถเบียดแผงมิดฟิลด์ตัวรุกอันแข็งแกร่งที่มีทั้งฮวนมาต้า เอเดนฮาซา อังเดโชเล่ วิลเลียน และออสการ์ขึ้นไปเป็นตัวจริง ซึ่งเขาก็ได้ตัดสินใจกลับไปเล่นที่บุนเดสลีกาอีกครั้ง ทว่าครั้งนี้เขาขอไปเริ่มต้นใหม่กับโวล์ฟบวก ทีมลูกหนังที่กำลังมาแรงในอย่างมากในช่วงนั้น ซึ่งค่าตัวในการย้ายทีมของเขาในครั้งนั้นอยู่ประมาณ สิบแปด ล้านปอนด์ การย้ายมาเล่นให้กับโวล์ฟบวกในครั้งนี้ เขามาพร้อมกับความมุ่งมั่น และแรงขับเคลื่อนที่อยากจะโชว์ฟอร์มให้ทุกคนเห็นว่าเขาสามารถเล่นได้ และดีพอที่จะเป็นตัวจริงของทีมได้ และที่นี่ก็เหมือนกับเป็นสถานที่ที่สร้างให้เขาได้เกิดใหม่อีกครั้ง เจ้าหนุ่ม เค ดี บี ระเบิดฟอร์มการเล่นและแบบยอดเยี่ยม เขาแปลงร่างจากกองกลางธรรมดากลายเป็นจอมทัพที่จ่ายบอลได้อย่างเฉียบขาดบัญชาเกมแดนกลางของทีมได้อย่างสุดยอด Kevin De Bruyne ค้าแข้งอยู่กับโวล์ฟสบวร์กอยู่สองฤดูกาลด้วยสถิติการลงเล่น เจ็ดสิบสาม นัดยิงไป ยี่สิบ ประตูกับอีก สามสิบเจ็ด แอสซิสต์สามารถพาทีมคว้าแชมป์ เด เอฟ เบ โพคาลได้หนึ่งครั้งและคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมบุนเดสลีกาได้หนึ่งครั้งหลังจากที่ประสบความสำเร็จกับโวล์ฟสบวร์กและกลับมาเกิดใหม่อย่างสวยงามอีกครั้ง Kevin De Bruyne ก็ได้โอกาสกลับมาพิสูจน์ฝีเท้าในศึกพรีเมียร์ลีกอีกครั้งเมื่อเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีมานูเอลเปเยกินีกุนซือชาวชิลีคุมทีมอยู่ในเวลานั้นได้ทำการทุ่มเงินถึง ห้าสิบห้า ล้านปอนด์คว้าตัวเขามาร่วมทีมซึ่งก็มีหลายคนมองว่าดีลนี้จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าหรือไม่เนื่องจากนักเตะเคยล้มเหลวในพรีเมียร์ลีกมาแล้วทุกคำถามที่ยิงเข้ามาหา เค ดี บี ว่าเจ้าตัวจะล้มเหลวอีกครั้งหรือไม่แต่ทว่าเขาก็สามารถตอบได้หมดด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมในสนามเมื่อเขาระเบิดฟอร์มการเล่นได้อย่างร้อนแรงในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้จนถึงปัจจุบันเดอะบอยลงเล่นมาแล้วกว่า แปด ฤดูกาลลงเล่นไปทั้งหมด สามร้อยสิบห้า นัดยิงไป แปดสิบเจ็ด ประตูกับอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก แอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ ครั้งแชมป์ เอฟ เอ คัพ หนึ่ง ครั้งแชมป์ลีกคัพ ห้า ครั้ง ส่วนในนามทีมชาติไฮไลท์สำคัญในการรับใช้ชาติของ Kevin De Bruyne คือการพาทีมไปคว้าอันดับ สาม ศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ด้วยการเอาชนะทีมชาติอังกฤษไป สอง ประตูต่อศูนย์และจนถึงเวลานี้เขาก็ได้ลงเล่นทีมชาติไปแล้วกว่า เก้าสิบเอ็ด นัดและยิงไป ยี่สิบสี่ ประตูด้วยกัน อย่างไรก็ตามเราต้องมาคอยดูกันว่าเมื่อท้ายที่สุดแล้ว Kevin De Bruyne จะคว้าแชมป์อะไรเพิ่มได้บ้างและดาวเตะทีมชาติเบลเยียมจะสร้างสรรค์ผลงานและสุดยอดสถิติอีกมากน้อยแค่ไหนให้กับตัวเอง Lionel Messi ด้วยความปราดเปรียวในการเล่นทั้งการเปลี่ยนทิศทางแบบเฉียบพลันนั่นคือจุดเด่นเสมอมาของ Lionel Messi ยอดนักเตะตลอดกาลที่โลกเคยมีมาแต่เมสซี่ยังมีอีกหนึ่งไม้ตายที่เขาชอบงัดออกมาใช้เวลาหมดหนทางที่จะเจาะเกมรับเข้าไปทำประตูคู่ต่อสู้นั่นก็คือการยิงไกล เมสซี่เป็นลูกชายคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องสี่คนโดยที่มีพี่ชายสองคนและพี่สาวหนึ่งคนมีคุณพ่อชื่อฮอร์เก้เมสซี่ซึ่งเป็นคนงานโรงงานและคุณแม่เซเรียมาริอาซึ่งเป็นพนักงานทำความสะอาดนอกเวลาโดยครอบครัวฝั่งพ่อของเมสซี่ได้อพยพมาจากอิตาลีแม้ว่าจะเกิดในอาร์เจนตินาแต่เมสซี่และครอบครัวก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ประเทศสเปนหลังจากที่เขาได้เล่นฟุตบอลให้กับทีมเยาวชนของบาเซโลนาในปี สองพัน เมสซี่เริ่มเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่อายุ ห้า ขวบโดยได้เข้าอยู่ในสโมสรเล็กๆที่ชื่อว่ากรานโดลี่จนเมื่อปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบห้า เมสซี่จึงได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่กว่าและเป็นสโมสรในระดับลีกสูงสุดของอาร์เจนตินาอย่างนีเวลโอบอยแต่ทว่าการเอาดีด้านฟุตบอลของเมสซี่ไม่ราบรื่นอย่างที่คิด เมื่ออายุได้ สิบเอ็ด ปีเขาก็ประสบกับภาวะขาดฮอร์โมน ทำให้รูปร่างของเขาเล็กกว่าที่ควรจะเป็น จนเกือบไม่ได้ไปต่อในเส้นทางการค้าแข้ง เนื่องจากนิเวลโอบอยรวมถึงริเวอร์เพลทสโมสรดังของอาร์เจนตินาที่ให้ความสนใจคว้าตัวเขา ไม่มีเงินสำหรับที่จะจ่ายค่ารักษาดังกล่าวให้กับเมสซี่ ซึ่งเป็นเงินประมาณ เก้าร้อย เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่น บาท เพราะว่ากำลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศอาร์เจนตินานั่นเอง แต่แล้วฝีมือของเมสซี่ก็ไปเข้าตากาเลสเลซักผู้อำนวยการด้านกีฬาของสโมสรบาร์เซโลนาอย่างจัง เขาจึงยื่นข้อเสนอให้เมสซี่ย้ายไปเล่นในสเปน พร้อมยินดีจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ จากนั้นเมสซี่พร้อมครอบครัวจึงได้ย้ายไปอยู่ที่สเปน เพื่อฝึกฝนฝีเท้าอย่างจริงจังในฐานะสมาชิกทีมเยาวชนของบาร์เซโลนา และภายในเวลาอันรวดเร็ว เมสซี่ก็ได้ก้าวขึ้นไปเป็นดาวเด่นในทีมเยาวชนของบาร์เซโลนา และได้เข้าสู่ทีมบาร์เซโลนาเบในเวลาต่อมา พร้อมทั้งทำผลงานได้ดีเรื่อยมา จนปลายฤดูกาล สองพันสี่เมสซี่ก็ได้โอกาสเข้ามาอยู่กับทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนา และถือเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในทีมด้วยวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น และเมสซี่เคยได้สร้างประวัติศาสตร์ลูกหนังที่วงการฟุตบอลเยาวชนต้องจารึกไว้ เมื่อเขายิงไป หก ประตู พาทัพฟ้าขาวครองแชมป์ศึกลูกหนังเยาวชนได้อย่างสง่างาม พร้อมคว้าตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์มาครองได้อีกด้วย และหลังจากนั้นทีมชาติอาร์เจนตินาก็เรียกเขาไปติดทีมชาติชุดใหญ่ในที่สุด เมสซี่ใช้ชีวิตอยู่ที่บาร์เซโลนาไปกว่า ยี่สิบ ปี ลงเล่นให้กับทีมไป เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นัด ยิงไป หกร้อยเจ็ดสิบสอง ประตู และทำอีก หนึ่งร้อยหกสิบ แอสซิสต์ และคว้าแชมป์กับทีมไปมากกว่า สามสิบสี่ โทรฟี่ แต่ท้ายที่สุดแล้ว งานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลาเสมอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากหมดสัญญากับบาร์เซโลนา เมสซี่ไม่สามารถต่อสัญญากับบาร์เซโลนาได้เนื่องจากมีปัญหากับทางลาลีกาเรื่องค่าเหนื่อยและกฎการเงิน ทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงเซ็นสัญญากับเมสซี่มาวาดลวดลายให้กับทีมได้แบบฟรีๆ จนถึงปัจจุบันนี้เมสซี่ลงสนามให้กับเปแอสเชไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบสอง นัด ยิงไป สิบห้า ประตูกับอีก ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ด้วยกัน Paul Scholes จอมยิงไกลคนต่อมาคือยอดตำนานกองกลางร่างจิ๋วอย่าง Paul Scholes Paul Scholes เซ็นสัญญาเป็นนักเตะฝึกหัดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และในขณะที่เล่นให้กับทีมเยาวชนเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาก และได้แชมป์ เอฟ เอ ยูธคัพกับทีมเยาวชนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อีกทั้งเขายังลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี และคว้าแชมป์ยูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อีกด้วย เขาใช้เวลาขัดเกลาฝีมือกับทีมเยาวชนอยู่ สิบแปด เดือน และได้ลงเล่นในลีกให้กับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยนัดนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอิปสวิชทาวน์และเขาก็สามารถยิงได้ถึง สอง ประตู แต่ผลการแข่งขันก็จบลงที่ความพ่ายแพ้ของทีม สอง ประตูต่อ สาม ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เขาได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่มากขึ้น เนื่องจากต้องลงเล่นแทนเอริกคันโตนาที่ติดโทษแบนจากเหตุการณ์กังฟูคิกอันเลื่องลือในปีนั้น บางนัดก็ลงเล่นแทนตำแหน่งของมาร์คฮิลที่มีอาการบาดเจ็บ อีกทั้งได้ลงเป็นตัวสำรองแทนลีชาร์ปในศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ในฤดูกาลนั้นก็จบลงด้วยการไม่ได้แชมป์ใดๆเลย ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปีเลยทีเดียว แต่ในฤดูกาลถัดมา พวกเขาก็สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งที่ สาม ในรอบ สี่ ปีมาได้ และนั่นก็เป็นแชมป์ใหญ่แชมป์แรกของ Paul Scholes อีกทั้งการที่ทีมเอาชนะลิเวอร์พูลในรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพก็ทำให้ทั้งเขาและสโมสรได้ดับเบิลแชมป์อีกด้วย ทางด้านการลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษ Paul Scholes ก็สามารถทำประตูได้ในนัดแรกที่เขาลงเล่นให้กับทีมชาติแบบเต็มๆ และต่อมาเขาก็มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดที่เล่นในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด รวมทั้งสามารถทำประตูให้ทีมชาติอังกฤษในนัดเปิดสนามที่พบกับตูนิเซียได้อีกด้วย หลังจบศึกฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ในฤดูกาลต่อมาในฤดูกาลนั้นถือได้ว่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพค้าแข้งของเขาเลยก็ว่าได้ ด้วยการที่เจ้าตัวสามารถพาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยที่ครั้งหนึ่งซาบี้เอร์นันเดสตำนานกองกลางของบาร์เซโลนาเคยออกมากล่าวยกย่องสโคผ่านสื่อเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ว่าสำหรับผมสโคคือมิดฟิลด์ตัวกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในรอบ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีมานี้ เขาครบเครื่องทั้งเรื่องบอลสุดท้ายและการยิง เขาแข็งแกร่ง ผมไม่ค่อยเห็นเขาเสียบอลเท่าไหร่นัก และที่สำคัญที่สุดคือวิสัยทัศน์ในการเล่นฟุตบอลของเขานั่นเอง มีอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากที่สโคแขวนสตั๊ดไปแล้ว แต่สถานการณ์ในแดนกลางของทีมปีศาจแดงออกอาการป้อแป้อย่างหนัก จนทำให้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันต้องชักชวนให้เขากลับมาช่วยทีมอีกครั้งเป็นรอบที่สอง ซึ่งภายหลังทั้งเขาและเฟอร์กูสันก็ได้ประกาศ retire จากวงการฟุตบอล พร้อมกับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เป็นการทิ้งท้าย
ครั้งนี้คงถึงเวลาที่ผมต้องแขวนสตั๊ดตลอดไปแล้วล่ะ
สโคให้สัมภาษณ์ในวันที่ต้องบอกลาการเล่นฟุตบอลแบบถาวร ตลอดการเล่นให้ยูไนเต็ดกว่า ยี่สิบสอง ฤดูกาล สโคคว้าแชมป์มากมายกับทีม โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกที่คว้ามาได้ถึง สิบเอ็ด สมัย และไม่เคยย้ายสโมสรเลยสักครั้ง ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพัน อินเตอร์มิลานยอดทีมจากแดนมักกะโรนี ต้องการห้องเครื่องรายนี้ไปปั้นเกมในแดนกลางให้กับทีม แต่สุดท้ายสโคกลับปฏิเสธ พร้อมกับบอกมาซิโมโมรติประธานสโมสรอินเตอร์ไปว่า
หากคุณอยากให้ผมลงเล่นให้ คุณต้องซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นของคุณเองซะ อดีตเอเย่นต์ของไบรอัน ร็อบสันโทรมาหาผม เขาถามผมว่าสนใจจะย้ายไปอยู่อินเตอร์ไหม ซึ่งนั่นเป็นสายเดียวที่ผมเคยได้รับเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวทำนองนี้อีกแม้กระทั่งผู้จัดการทีมก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้กับผมเลย เงินไม่ได้มีความหมายกับผมมากนะ ถ้าพูดถึงเรื่องฟุตบอล การที่ผมได้ลงเล่นกับทีมในวัยเด็ก ได้เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคว้าแชมป์ตลอดเวลา ถ้าวันไหนผู้จัดการทีมมาบอกผมว่าเขาไม่ต้องการผมแล้ว ผมก็จะต้องไป ผมไม่เคยคิดเกี่ยวกับบาร์เซโลนาหรือเรอัล มาดริดหรือจะเป็นเอซีมิลานเลย เพราะตอนนี้ผมอยู่กับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้ว
With the old plan, they know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something.
Xabi Alonso
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head.
ยอดนักเตะเท้าหนักคนต่อมาก็คือกองกลางมาดคุณชายอย่าง Xabi Alonso ในวงการฟุตบอลมีหลายครอบครัวที่เป็นตระกูลฟุตบอลขนาดแท้ สืบทอดเส้นทางกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น ซึ่งหนึ่งในตระกูลนักฟุตบอลที่เคยมีทายาทโด่งดังนั้นก็คือตระกูลอลอนโซครับ ตระกูลอลอนโซแห่งสเปนที่มีทายาทมาดคุณชาย Xabi Alonso เป็นความภูมิใจของตระกูล Xabi Alonso หรือในชื่อเต็มๆว่าฮาเบียอลอนโซโอลาโนทายาทของตระกูลนักฟุตบอลอลอนโซซึ่งสืบสายเลือดมาจากบิดาเปริโกอลอนโซอดีตสตาร์ดังของบาเซโลนาและเรอัลโซซิดัดในยุค แปดสิบ ซึ่งทีมหลังกลายเป็นสโมสรที่เป็นรากฐานชีวิตให้กับตระกูลอลอนโซรุ่นหลังไปด้วยโดยคุณพ่อเปริโก้หนีบกระเตงเอาลูกชายทั้งสองคนมิเกลและฮาเบียมาบ่มเพาะวิชาลูกหนังที่นี่ ซึ่งทั้งมิเกลและฮาเบียก็เติบโตได้ดิบได้ดีในทีมเยาวชนของเรอัลโซซิดัดมาพร้อมๆกัน และเล่นในบทบาทเดียวกันนั่นก็คือกองกลาง แต่ทว่าพรสวรรค์ในตัวของฮาเบียดูจะเปล่งประกายมากกว่ามิเกลผู้พี่มาก และด้วยวัยเพียง สิบแปด ปีฮาเบียหรือต่อมาจะมีชื่อเรียกกันติดปากว่า Xabi Alonso ก็ได้ลงเล่นเป็นเกมแรกในชีวิตในสีเสื้อของเรอัลโซซิดัดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากนั้นในฤดูกาลถัดมาซาบี้ก็ถูกส่งตัวให้เออิบาสโมสรเล็กๆยืมตัวไปใช้งานเพื่อสะสมประสบการณ์ ซึ่งแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ลงสนามเท่าไหร่นัก แต่เมื่อกลับมายังซานเซบาสเตียนอีกครั้ง คราวนี้เจ้าหนู Xabi Alonso ก็กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของชาวโซซิดัดไปในทันที พรสวรรค์ของอลอนโซเปล่งประกายในแดนกลางของเรอัลโซซิดัดจากสไตล์การเล่นอันเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะจินตนาการในการสร้างสรรค์เกมรุกด้วยการวางบอลที่แม่นยำราวกับจับวางแต่ชีวิตของอลอนโซก็ต้องเจอจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญอีกครั้ง เมื่อเขาได้รับการทาบทามจากราฟาเอลเบเนเตสยอดกุนซือชาวสเปนให้ไปช่วยงานที่ทีมใหม่ที่อังกฤษกับหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งอลอนโซเป็นหนึ่งในผู้เล่นชุดแรกที่ลาฟาดึงเข้าไปสร้างทีม และที่เมอร์ซี่ไซด์อลอนโซสามารถแจ้งเกิดในฐานะจอมทัพคนสำคัญในแดนกลางของทีม โดยได้จับคู่กับสตีเวนเจอร์ราร์ดกัปตันแห่งแอนฟิลด์และกลายเป็นคู่หูกองกลางที่ดีที่สุดคู่หนึ่งของพรีเมียร์ลีกในเวลาไม่นานนัก Xabi Alonso เล่นให้กับลิเวอร์พูลไป ห้า ฤดูกาล คว้าแชมป์รายการสำคัญไป ห้า ครั้ง ลงเล่นไปกว่า สองร้อยสิบ นัด ยิงไป สิบแปด ประตูและ ยี่สิบ แอสซิสต์ ก่อนที่ในปี สองพันเก้า ลิเวอร์พูลจะตัดสินใจขาย Xabi Alonso ไปให้กับทีมมหาอำนาจลูกหนังจากสเปนอย่างเรอัล มาดริด การย้ายมาอยู่ที่สเปนบ้านเกิดทำให้ Xabi Alonso ไม่จำเป็นต้องปรับตัวอะไรมากนัก และที่เรอัล มาดริดนี่เองทำให้ Xabi Alonso ได้มีโอกาสสัมผัสกับแชมป์ลีกครั้งแรกในชีวิต ก่อนที่ในปี สองพันสิบ Xabi Alonso จะโชว์ผลงานระดับเวิลด์คลาสกับทีมชาติสเปน โดยการพาสเปนคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้มาครองได้สำเร็จ หลังจากที่ Xabi Alonso ค้าแข้งให้กับเรอัล มาดริดมานาน หก ปี ลงเล่นไป สอ องร้อยสามสิบหก นัด ยิง หก ประตู แอสซิสต์ไป สามสิบเอ็ด ครั้ง คว้าแชมป์ลาลีกาไป หนึ่ง ครั้ง โคปาเดลเรย์ หนึ่ง ครั้ง และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง ครั้ง ในปี สองพันสิบสี่ ด้วยวัย สามสิบสาม ปี Xabi Alonso ก็ได้ออกเดินทางอีกครั้ง โดยที่ครั้งนี้สถานีต่อไปของเขาก็เป็นยอดทีมจากแคว้นบาวาเรียอย่างบาเยิร์นมิวนิก Xabi Alonso ใช้ชีวิตช่วงท้ายอาชีพกับทีมจากเยอรมนีไป สาม ฤดูกาล สามารถคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้ตลอด สาม ปีที่ลงเล่น โดยที่ลงเล่นไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นัด ยิงไป เก้า ประตูและอีก สิบสอง แอสซิสต์ และปิดฉากตำนานกองกลางมาดคุณชายไปอย่างยิ่งใหญ่ คุณผู้ชมท่านไหนดูจบแล้วมีนักเตะที่เป็นจอมยิงไกลนอกเหนือจากในลิสต์นี้ สามารถคอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างได้นะครับ และสามารถสนับสนุนช่อง ToNCe ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยครับ พบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ
Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.